สวัสดีเพื่อนๆช่อง Gene Demon ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีของมาให้พวกเราช่วยกันลุ้นช่วยกันดูกับผมนะ ก็คือวันหนึ่งนะผมเห็น Shopee เขาประกาศขายอูคูเลเล่มือสองนะ ซึ่งมันก็ราคาไม่แพงหรอก สามร้อย บาท แต่มันก็มีจุดตำหนิหลายจุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสายมันขาดสายหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าด้วยราคาแค่ สามร้อย บาท รวมค่าส่งเนี่ย ห้าสิบ กว่าบาทเนี่ย มันก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าของมันจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งมา อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นไปด้วยกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ไหม อ่า มาเลยกันครับผม มาดูสภาพหีบห่อนะครับ หลังจากที่ฉีกชั้นนอกออกมาแล้วเนาะ ข้างในก็มีห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ แล้วก็มีเชือกพัดมัดมาอย่างดีนะ ผมว่าการส่งเนี่ยก็โอเคนะครับ ก็โอเค ดูดีทีเดียว ถึงข้างนอกมันจะเป็นถุงพลาสติก อ่า ธรรมดาพื้นๆ แต่ด้านในเขาก็ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ
ตอนนี้เราเอาชั้นที่มันเป็นเชือกมัดออกแล้วนะครับ ก็เหลือแต่บับเบิ้ลนะ แล้วก็จะแกะนะครับ แล้วก็จะมาลุ้นกันว่าข้างในเป็นไงบ้าง คือในประกาศขายที่เขาสั่งเนี่ย เขาแถมกระเป๋าให้ด้วยนะ สามร้อยอ่ะ แถมกระเป๋าให้ด้วย คือดูจากลักษณะร้านที่เขาขาย ก็คือเขาไม่ได้ขายอูคูเลเล่เป็นอาชีพหลัก เขาเหมือนกับขายของมือสองของตัวเองอะไรแบบนี้ไปนะครับ เหมือนกับ เหมือนกับของมือสองที่ตัวเองไม่ได้ใช้อย่างนี้นะ อ่า กระเป๋า โอเค กระเป๋ายี่ห้อสแต็กนะครับ ดูดีใช้ได้อยู่นะ สภาพก็ไม่ได้แย่เกินไป มันก็อาจจะแบบตามภาษาของเก่าอะ ไม่รู้ว่ามือสองหรือมือแปด ค่อยๆ อืม ค่อยๆรูดมันออกมานะครับ ดูที่สภาพข้างในจะเป็นยังไง ราคา สามร้อย นะครับ ทุกคนนึกราคา สามร้อย พูดถึงอูคูเลเล่ที่ได้มาตรฐานหน่อยนะครับ ที่พอใช้ได้อย่างเงี้ย ก็ประมาณพันกว่าบาท พันห้า พันหก อย่างเงี้ยเนาะ มาดูราคา สามร้อย มันจะประมาณไหน หรือแบบที่ราคาถูกหน่อย แล้วก็พอใช้ได้จริงๆอ่ะ แบบถูกสุดๆเลยก็ประมาณ แปดเก้าร้อย อันนี้พอหาได้นะครับ ทีนี้เรามาดู สามร้อย มือสอง เป็นยังไงบ้าง อือหือ ดูครับ นี่คือสายที่ขาดหนึ่งเส้น นี่ให้อะไรมาบ้าง ดูเนื้อไม้ ลูกบิด ยี่ห้ออะไรโอกิน่า สนิมนะครับ ลูกบิดเป็นสนิมอยู่ เล็กน้อยไม่เป็นไร fingerboard ก็ไม้มีร่องรอยขึ้นรา นิดหนึ่งนะครับ โอเค โอเค ตำหนิก็มีตรงนี้ ที่หนักๆ โอเค ดู touching ดิ เฮ้ย พอได้นะครับ พอได้ เดี๋ยวเราจะมาโมกัน เดี๋ยวเราจะมาโมกันแอดมินมีสายที่ ไม่ได้ใช้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสาย เปลี่ยนอะไร เช็ดถูทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ชาดา เนี่ยครับ หลังจากที่เราใส่สายไปแล้วนะ นี่ใส่สายไปแล้ว โอเคเลย ถามว่าสายมาจากไหนก็สายของมันนั่นแหละครับ ที่บอกว่ามันขาดนั่นแหละ จริงๆแล้วพอเราไปดูเนี่ย มันขาดจริงๆมันขาด ขาดแค่ปมนะ ขาดแค่ปมตอนเนี่ย ตรงด้านล่างแค่นี้เอง ซึ่งด้วยความยาวที่มันเหลืออยู่เนี่ย ผมก็สามารถมัดตรงนี้แล้วก็ ใส่สายก็เล่นได้ตามปกติเลย ก็ใส่สายได้ตามปกตินะ โอ้โห โดยไม่ต้องแบบเปลี่ยนสายด้วยซ้ำ ลองฟังดูเสียงครับ นี่ครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย โอกินะนะครับ ผมก็พยายามหาอยู่ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรประมาณไหน แต่ก็ไม่เคยเจออะไรนะครับ เจอแต่ตัวที่เขาขายใน eBay อยู่ ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญอย่างเงี้ย ยี่สิบห้า เหรียญก็เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้า เหรียญคูณ สามสิบห้า เนาะ ก็ ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ประมาณเนี้ยมั้ง <laughs> นะครับ รุ่นประมาณนี้ไม่รู้รุ่นอะไรเนี่ย มันไม่มีไอ้ตรงนี้ด้วย ไม่มีบอกรุ่นไม่มีบอกอะไรเลย อาจจะเป็นของที่แบบเรียกว่า โลโลมั้งครับ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรก็พอเล่นได้นะ แต่ที่ผมชอบคือ fret นะครับ ดู fret หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า fret นะครับ ซึ่งปกติไซส์โซปราโนอย่างเงี้ย มาตรฐานของมันก็ประมาณ สิบสอง fret แค่นั้นเองนะครับ แต่เนี้ยมีมาให้ครับถึง สิบห้า fret ได้มาอีก สาม fret ก็น่าจะเป็นอูคูเลเล่ที่ พอใช้ได้อีกตัวหนึ่งในการหัดเล่นแล้วกัน <laughs> เอาอะไรมากครับกับราคา สามร้อย นะครับ ก็บวกกับค่าส่งอีกประมาณ ห้าสิบเก้า บาท สามห้าเก้า นะครับอูคูเลเล่ตัวนี้ โดยที่ผมยังไม่ต้องลงทุนซื้อสายใหม่มาใส่ด้วย แต่ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนสายมันอยู่ เพราะผมมีสายของ ตัว D'Addario เหลืออยู่นะครับ Black Nylon นะครับ โอเคครับผม อ่า